ขวดบริหารปอด โดยหน่วยกายภาพบำบัดและหน่วยกายอุปกรณ์ ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ขั้นตอนการประกอบ หนึ่ง ใส่น้ำเข้าไปในขวดตามความยากง่าย เพิ่มความยากง่ายโดยการปรับเปลี่ยนระดับน้ำในหลอดดูด โดยระดับความยากจะแปรผันตามระดับน้ำที่สูงขึ้น หรือปรับเปลี่ยนความยากง่ายด้วยขนาดหลอดดูด โดยระดับความยากจะแปรผกผันกับขนาดหลอดดูด เช่น หลอดยิ่งเล็ก ยิ่งมีความยากมาก มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้มีการบริหารฟื้นฟูผู้ป่วยที่มีภาวะโรคระบบทางเดินหายใจ ลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออุปกรณ์ และส่งเสริมการใช้วัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด วิธีการใช้งานสำหรับการฝึกดูด ให้ผู้ป่วยฝึกดูดจากหลอดที่วางเฉียงอยู่ทางด้านข้าง และมีปลายหลอดดูดอยู่เหนือระดับน้ำ โดยให้ผู้ป่วยดูดอากาศจากหลอดขนาดใหญ่เข้าทางปาก ลักษณะการดูดให้ดูดช้าและลึกสุดลมหายใจ ทำซ้ำ หกถึงสิบ ครั้ง ทำทั้งหมด สิบ ชุด พักหายใจสบายๆตามปกติระหว่างชุด สิบ วินาที ฝึกเป็นเวลา สิบห้า นาที วันละสองครั้ง ค่อยๆสูดลมหายใจเข้าทางปากช้าๆ โดยรู้สึกท้องพองหรือซี่โครงบานเวลาหายใจเข้า จนเริ่มได้ยินเสียงฟองอากาศปุด แล้วหายใจเข้าต่อไป ด้วยความเร็วและแรงสม่ำเสมอจนลึกสุด แล้วกลั้นค้างไว้ สาม วินาทีจึงหายใจออกทางจมูก หรือเอาอุปกรณ์ออกจากปากแล้วหายใจออกทางปาก วิธีการใช้งานสำหรับการฝึกเป่า ให้ผู้ป่วยฝึกเป่า จากหลอดที่วางตรงและมีปลายหลอดดูดอยู่ใต้น้ำ โดยให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆ และเป่าลมออกทางปาก ลักษณะการเป่าให้เป่าช้าและลึกสุดลมหายใจ ขณะเป่าจะได้ยินเสียงฟองอากาศปุดแรงอย่างสม่ำเสมอและนานตามเวลาที่เป่า และหายใจเข้าทางจมูก โปรแกรมการฝึกให้ฝึกชุดละ หกถึงสิบ ครั้ง ฝึกประมาณ ห้า ชุด พักระหว่างชุด สิบ วินาที ถ้าได้ยินเสียงเสมหะให้ไอขับออกจากหลอดลม การเก็บอุปกรณ์ เมื่อเสร็จสิ้นการฝึกให้เทน้ำทิ้ง เก็บอุปกรณ์ทั้งหมดในถุงซิป หรือกล่องภาชนะอื่นที่สะอาดมีฝาปิดมิดชิด หากผู้ป่วยต้องกลับบ้าน ให้ทิ้งอุปกรณ์ไว้ที่โรงพยาบาล หากผู้ป่วยมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม กรุณาตอบแบบสอบถามความพึงพอใจ ลิงก์วางอยู่ใต้คลิปนี้ค่ะ